ไปดูซิว่าคนนี้เป็น กองหน้าไลออนมาดริดไลออนไลออนไม่ใช่ไลออน ฝรั่งเศสอย่างเขานี่จะสู้อะไรคนอื่นได้ไหม ไปดูสิ ก็ถือว่าดีดิ ตอนอยู่ปารีสอาจารย์เก่งนะฉันจำได้นายเก่งมากเลยนะเพื่อน เยี่ยมจำแมวไหมล่ะ นายเก่งหรือเปล่าเพื่อน ไม่รู้สิเพื่อน เรียกว่านายอาจจะเก่งก็ได้ ต้องกลัวเลยแหละ91นะ กองหน้าหลักร้อยไปวีกับผมเลยละพี่ ไม่ใช่ฉันไง เจ๋งอะล่ะไลออนมาดินะ เฮ้ยกองหน้าตัวต่ำ ต่ำมาก รู้เลยพอเห็นคำขึ้นมาปุ๊บ ต่ำเลยไหมล่ะ ไม่มีเมสซี่เหรอ เมสซี่ไม่มีเลยล่ะพี่ ไม่มีโอ้โรนัลโด พี่โด พี่โดพี่โด ลองพี่โดดูไหมอ่ะ อ้าวพี่โดใจเกเรนะอย่าซื้อ ใจเกเรอะไรไม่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 อย่าซื้ออย่าซื้ออย่าซื้อนะ คุยคนเดียวก็เป็นละไม่เอาละ ซื้อไปเลยนะโอ้ยจะชื่ออะไรโอ้แค่ความคิดอ่ะ คิดไปเองปะโถ โดคิดไปเองแน่ ไม่ซื้อก็ได้ครับ ซาร่าอยากซื้อซาร่า ไม่ต้องแล้ว ตำแหน่งกองหน้าอยู่อียิปต์ได้ไหมอยู่อียิปต์อ่ะ อียิปต์ภูมิประเทศอียิปต์ ภูมิประเทศอียิปต์ อียิปต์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  ประเทศไหนหยิบของเร็วที่สุด อียิปต์ครับ กวน เดี๋ยวพูดแบบนี้สิ อาร์เจนตินาไปก่อนอาจจะมีแบบเมสซองเมซี่อะไรก็มา เอาดิหมด เมสซี่ ลำดับแทบสุดท้ายเลยนะเราเนี่ยมองแทบไม่เห็นเลย กองหน้าเหรอเนี่ย สภาพกองหน้า สภาพกองหน้าอาเจน นี่เหลือ ไม่เหลือเลย ไม่เหลือมันเป็นกองหน้าเลย ไม่ได้โดนว่าจ้างเว้ยแมนยูบ้างละ โอ้โห 69 6เกลือทั้งนั้นเลยอ่ะ บูมีบเดินเปลี่ยนเดอะเปลี่ยนเดอะนะ เปลี่ยนเดอะฮะ โอ้ จีน วันนี้ก็ไม่ทำอะไรครับ อยู่อย่างนี้แหละ ผมจำได้ผมเคยดูบอลโลก ประตูเยอรมันเซฟมากเลยนะ แต่ก็แพ้ครับผมตกรอบให้กับเกาหลี ไม่ อุตส่าห์เชียร์ โอ้เราไม่ผิดหวังมากเลยนะเนี่ย อิหร่าน นี่ไงอียิปต์นะ อียิปต์ของเรานั่นเอง ไป กองหน้าอียิปต์ ต้องเป็นมูฮัมหมัดซาร่าแน่นอน มูฮัมเหม็ด มูฮัมบอส มูฮัมตุส ยูเวนตุส สโมสรยูเวนตุสของ ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นนะ ยูเวนตุสของญี่ปุ่น อียิปต์เนี่ยมันก็มีหลากหลายประเทศ อ่ะ อาร์เจนตินาออกไป เราจะค้นหาของอียิปต์เท่านั้น ไม่เอาแล้วอาร์เจนตินา ภูมิประเทศอียิปต์ ภูมิประเทศอียิปต์แบบไม่รวมตำแหน่งเลยได้ไหม ประเทศอียิปต์จะมีกี่คนนะ ซาร่า นี่ไง ซาร่า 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 ซาร่าได้พี่น้อง 90เลยเหรอ 98 101อ่ะโอ้ย นี่ 98เขามีครบทุกอย่างแล้วว่าครับ คุณโอ้ ความว่องไวก็ดีดี อันนี้คืออะไร 90 ถือว่าก็ ก็ดี เอาซาร่าคนไหนดีอ่ะ สับสนได้ไหมอ่ะ ดูคนนี้สิเขาเป็นยังไงบ้าง ซาร่าคนนี้ถือว่า ความควบคุมบอล การควบคุมบอลถือว่าดีนั่นเหรอ ก็ถือว่าดี แต่มันน่ะ ความเร็ว แต่ความเร็วไม่พอต้องมีการควบคุมบอลที่ดีด้วยนะ ถือว่าได้นะครู ถือว่าได้นะคนนี้เนี่ย คนนี้ถือว่าได้เลยแหละ โอ้เหมือนซาร่าโอ้104ก็มี เอาสิ 4 70,000เป็นยังไงค่าตัว ไม่เอาแล้ว ความว่องไว อาจจะแบบเลี้ยงหลบเก่งด้วยก็ได้นะ เดี๋ยวดูซิคนที่เราจ้องจะเอาอยู่เนี่ย ก็แปลมานั่นเลยครับผม ตัวละ10 ล้านตรงก็มีละ ไหนดูราคาซะ ค่าตัวถูกด้วยนะ คนนี้อาจจะได้ลงในสนาม ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้ ขอลองดูนี้สิ อาจจะต้องเอาคนนี้นะ มูฮัมหมัดซาลาห์เนี่ยเพราะเขาเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะค่าตัวถูกมากๆแล้วล่ะ อ้าว ได้จนได้แล้ว รับนักเตะ ได้อันนี้เหรอ โอเคเอาไปช่วยกันโอเคนะ โอเคครับเหลือ 20,000นะครับเงินก็ เราจะเอาไปเตะเยอะ นะคะที่ โอเคครับเรามีกองหน้า2คน พี่โด พี่โด ลงสนามครับ สร้าง มูฮัมหมัดซาร่าไม่ได้ลงเหรอ ผมอยากให้มูฮัมหมัดซาร่าลงอ่ะ เอาซาร่าลงตรงนี้โอเคนะแล้วก็เปลี่ยนกับคนนี้สลับกันได้ ครึ่งแรกไม่เป็นไรแพ้ ครึ่งหลังต่อก็ได้ ไป สลับ ซาร่าถ้าจะสลับก็มีคนนี้อยู่นะ อ้าว 101หายไปแล้ว ไม่เป็นไร เราเน้นที่ความว่องไวของทีมแล้วก็ ไอดอลนะครับไอดอลเราเน้นที่ไอดอลเราไม่ได้เน้นที่ นั่นนะครับเราไม่ได้เน้นที่ นั่นแหละนะครับเราไม่ได้เน้นที่นักบอลเก่งอะไรเนี่ยไม่ได้เน้นเลยนะครับแล้วก็เราก็จะขายนักเตะ เอาเงินถ้วย ช่าง นะครับถ้วยช่างมัน มันไม่ได้เป็นปัญหาอะไรสำหรับผม จะขาย ในราคา 600,000ได้รับเหรียญทันที ได้รับเหรียญทันที กองหน้าตัวตึงคนนี้ก็ไม่ได้ลงสนามนะ ถ้าผมไม่อนุญาตนะ ต้องอนุญาตในภายหลังนะครับ ถ้าจะผมอนุญาตก็ต้อง ก็ไม่รู้สิถ้าจะให้ผมอนุญาตลงสนามผมไม่อนุญาตนะผมไม่อนุญาตเข้าใจไหม ตอนนี้ผมจะไม่อนุญาตนะครับ
เอา iPad แม่มาดูทางนี้อะไรไหม
ครับ โอ้ผมไม่อนุญาต เรียบร้อยได้กันแล้ว ว้าว หรือว่าต้องลดอันนี้ลง ขายคนนี้แหละ แค่1,000ค่าตัวไปแพงตรงไหนเล่า ขึ้นสีแดงเลย ไปไกล ฉันจะขายตัวเจ้านะ ก็ได้ ตามเหรียญมา900 บาท ขาย รับเหรียญทั้งหมดยืนยัน แล้วก็ทำการขายเจ้าตัวนี้นะครับเพื่อเงินอ่ะนะ นักเตะนะเนี่ยนักเตะ52เลยนะ ไม่เอาหรอกครับ คุณไม่เอาหรอกครับ ทำไมล่ะครับ ทำไมคุณถึงมาเอาล่ะครับ นี่พี่โดเนี่ยพี่โดได้พี่โดตั้งดีก็ต้องลองดู ไม่รู้ว่าจะแพ้หรือจะชนะก็ช่างนะครับช่าง จะแพ้หรือจะชนะก็ได้ไม่มีปัญหา นะครับเพราะตอนนี้เรามีเงิน นะครับผม
ใครแกะ
ยังไม่ได้แกะครับ โอเคครับ ทำการแข่งขันถึงเลเวลทีมเราจะลดลงไปก็เถอะนะครับผม แต่ก็ช่างนะครับเพราะว่าเราไม่เน้นที่ ทีมตรงนั้นล่ะ ทีมอะไรอ่ะ ว้าวทีมอะไรอ่ะ เขาจะชนะ อันนี้อาจจะสูสีนะครับตามที่ผมคิดไว้นะถ้าผมไม่แพ้ก็อาจจะสูสีก็ได้ หรือถ้าแพ้ก็ ไม่นะ แมนยูก็ต้องมีโรนัลโดครับผม โรนัลโดแต่ผมซาร่ามาทำไมเนี่ย อ๋อ ทีมเขา ตบผมแล้ว จะตบผมแล้วทีมก็ วีซาร่าก็ ตึงไม่ใช่เล่นนะครับเนี่ย นี่ เป็นยังไงเป็นยังไงโก บังโกะ นี่เป็นยังไงเฉียวหัว โกตัวสำรองมีไหม ไปครับ ไปครับ ไปโมฮัมหมัดซาลาห์ ไปครับ ไปวัด ไม่ อยากเล่นเยอะเกินอ่ะ <laughs> ไม่ จะแพ้ไม่ได้นะ ไม่น่าปล่อยมาเลยเลย ดูความว่องไวดูความว่องไว เป็นยังไงเป็นยังไงโกปัดได้ครับ เก่ง แจ๋วมากเลย เก่งแจ๋วมาก สกัดยังดี สกัดเป็นลูกขนุนเลย เรียบร้อยครับ เบอร์หนึ่งเขาเซฟมากอะ ไปครับจังหวะนี้ครับ อัตโนมัติแล้วครับจังหวะนี้ ไปสไลด์ สไลด์ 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 สไลด์โอ้โหเนมา ตีไป2ประตูแล้ว จัดการ2ประตู ถ้าแพ้ก็เสียใจตามที่ผมบอกนั่นแหละครับ ไม่นะเนมาจะตีประตูแบบนี้ไม่ได้อะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เราจะไม่ทำแบบนั้น ไปครับโมฮัมหมัดซาลาห์มาแล้ว เอ้ยเอ้ยนี่โมฮัมหมัดซาลาห์โมฮัมหมัดซาลาห์ โหอะไรอ่ะกำลังได้เลยโอ้โหกำลัง ตีโต้เลย ไหว โอเคครับสำหรับคลิปในวันนี้นะก็ต้องลาไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ